สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับ ถ้าเกิดเราทำได้
บุญกุศลค่ะ แล้วก็บางโรงเรียนก็ต้องการเครื่องสักการะอาหารนะคะ
โอ้ โชคดีที่เป็นมนุษย์นะเนน
อยากกินอะไรก็ได้กินอยากทำอะไรก็ได้ทำไม่ต้องมาขอใครเลยแต่วิญญาณพวกเนี้ยดูดิ ต้องมานั่งยืนขอกันทั้งนั้นเลย
ยิ่งหลอกคนยิ่งหนี
คือการที่เขากว่าจะรวบรวมพลังมาปรากฏตัวให้เห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายคนที่เห็นคนนั้นก็ต้องมีบุญสัมพันธ์กับเขามีกรรมสัมพันธ์กับเขาการที่เขามาไม่ได้เขามาหลอกแต่แบบช่วยฉันหน่อยฉันอยู่ตรงนี้เธอทำบุญให้ฉันนะอะไรเงี้ย ที่บางทีเขาบอกว่าเวลาคนเห็นผีเช้ามาให้รีบทำบุญหรือฝันเห็นวิญญาณเช้ามาก็ต้องทำบุญให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนั้นเขาจะทำอะไรที่ผมเขากระโดดมันกระโดดใส่อะแล้วพี่จุกเข้าไป
เขาจะเบิร์ดกะโหลก
จะเบิร์กกะโหลกเหรอทำให้หน้าตาน่าเอ็นดูหรือไม่ไง
ไม่เลิกผม เลิกหลอกพี่เหรอ
ใช่ค่ะเขาจะเบิร์ดกะโหลกพี่
หมดเพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
คือเหมือนเขาบอกพวกพี่มานั่งทับที่พวกเขา
เอาเออนั่งวันนั้นนั่งนาน
คือเวลาทำอะไรพวกพี่ต้องขอก่อนไม่ใช่จะมาทำก็ทำเลย
อื
แล้วที่ตรงเนี้ยคือภาพเดจาวูมันเป็นที่สาธารณะที่คนนั่งเต็มเลยหมดเลยพี่นั่งรอเรือนั่งรอรถนั่งรอไม่ได้รถนั่งรอเรือเอาตรงๆ
ม อืมอืม
เหมือนเป็นเรือแบบ เรือถือสะบัดธงอะพี่
นี่ชี้แจงอ่ะคุณผู้ชมบางทีเราไม่รู้หรอก
อืม
พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าที่ที่เราเหยียบทุกที่ที่เราไปล้วนมีกองกระดูกกองเป็นภูเขาเลากาอยู่แล้วไปทับที่ใครเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะพี่
งั้นเราต้องปฏิบัติตัวยังไงอ่ะ
เราต้องขออนุญาตก่อน
อื
หรอถ้าไม่ขออนุญาตไปนั่งเฉยๆก็ปกติเขาแค่จะเบิร์กกระโหลกเราเรามองไม่เห็นรู้สึกด้วยซ้ำ
ม
เราก็จะเจ็บปวดบ่าปวดหลังบางทีกลับไปก็ไม่สบายไงพี่
อ๋อเรืออาถรรพ์
บางทีก็จะมึนบางทีมันก็ทำให้เกิดของเสียหายบางคนดวงตกก็รถคว่ำรถชนหรืออะไรเงี้ยก็คือเกิดความเสียหายนั่นแหละ
โอ้ยนี้ต้องระวังใช้ชีวิตยากนะ
คือมันไม่ยากหรอกค่ะถ้าเรารู้จักมีสัมมาคารวะพี่บ๊วยสมมติขออนุญาตหนูนั่งหน่อยนะคะขออนุญาตนะคะเหมือนเวลา
ต้องแค่นี้
ใช่ค่ะสมมติเวลาเราจะไปโรงแรมอะ เราจะไปนอนในโรงแรมที่นึงเราก็ต้องขออนุญาตนอนห้องนี้หน่อยนะคะอะไรเงี้ย
แค่นี้
คือถ้าเรามีสัมมาคารวะก็จบอะ
มัน ทำให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่เราทำ ไม่ดีกับคนอื่น มันก็ ผลกระทบตกมาอยู่ที่ตัวเราเอง เอาหนักสุดเลยก็เนี่ยรถชนเนี่ยแหละ
ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นถ้าตอนที่เราประสบอุบัติเหตุรถชน ก่อนที่จะมาบวชเนี่ย ถ้าเราจบชีวิตตอนนั้น เนนรู้สึกเสียดายอะไรไหมครับ
เสียดายมาก มาก ตอนนั้นก็ไม่ทันคิดหรอก ตอนนี้มันคิดได้แล้ว
เสียดายว่า
มัน บุญคุณพ่อแม่ด้วย เขาตั้งใจที่ จะเอาเราออกมาจาก ครรภ์เขา และเราไป ทำให้เขาเสียใจ มันรู้สึกผิด เราก็ ปรับตัวใหม่ทำตัวดีให้พ่อแม่ดีฝ่า
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อนุโมทามิ อยู่ที่นี่ทำอะไรบ้างครับเนน
ก็ทำเรื่อยเปื่อยครับ
เห็นใจย่าอยู่เมื่อเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ รอบวัดเนี่ยสองคนกับพระ
ดีแล้วค่ะเนนสาธุ
ไปต่อ
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงใครที่แบบอยู่แถวเนี้ยว่างๆเนาะคือแบบมีเวลาว่างมาช่วยกันกวาดลานวัดนะคะมาช่วยกันแบบทำอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์เนาะกับวัดแห่งนี้เลยว่าแค่การกวาดลานวัดเนี่ยแล้วเรากรวดน้ำให้วิญญาณที่อยู่ที่นี่เขาก็ได้รับบุญเหมือนกันนะเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะคะแผ่บุญกุศลนี้ให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ณเบื้องหน้านะคะ เพื่อให้ดวงวิญญาณที่อยู่ณเบื้องหน้าปรับภพภูมิจงรับบุญกุศลจากพวกเราทั้งหมดทั้งปวงนะคะ และจงได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนับแต่บัดนี้นะคะสาธุ
ก่อนจะสายรวยล้นฟ้าตายไปก็ใช้ไม่ได้เสบียงบุญ ตุนเก็บไว้ใช้หัวใจส่งความดีถึงกัน
ช่องส่องผี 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 ทำบาปไม่มีใครเห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นนะแพ้ชีวิตไม่ได้สิ้นสุดที่การหมดลมในวันตาย แต่มีเส้นทางให้เลือกเดินที่รอให้เรานั้นย่างกลายทั้งดีไปสู่นรกและทางที่เดินกันสู่สวรรค์และสิทธิ์ให้เลือกนั้นมันอยู่ที่ตอนมีลมหายใจ